สวัสดีทุกคนชาว Dynasty Hero กันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Evo X สองนั่นเอง วันนี้ผมจะมา เล่น
อาจารย์ของข้าคือฮัวโต
มามาผม อืมเดี๋ยวผมจะ พาเล่น ดาบสองด่านสองด่าน จะเล่นให้ดู นี่เลย อันนี้ไม่ได้ปรับเป็น นะ
สาวงามหอมหวน
ก็ปรับเป็น ก็เหมือนอยู่
ลุกรับด้วยจังหวะ
อันนี้ และต่อไปเนาะ นี่ สองด่าน เป็นยังไงไปดูกันเลย เออ รอเฟ้ง เวลาลุโตแล้ว
สาวงามหอมหวน
ปึ้ง สิบสองด่านสองสองไม่ใช่สอง ไม่ใช่สิบสองด่านนะสองด่านนะฟังดีๆสองด่าน สองด่านนะผมสองด่าน โอเค นี่เออเอาเลยเอาเลยเออ
สาวงามหอมหวน
ปึ้ง
ตามการรับ
ปึ้งเออเออเออ ปึ้ง นี่แน่
ทวนยามดาบคม โจมตีพันลี้
ทันทีย่อย่อ มา อืมมาเลย ซุนเกียวน่าจะมาทำกับซุนเกียว สอง น่าจะปะทะกับเทพซุนเกียว
สาวงามหอมหวน
มา รอปะทะกับบอสอยู่ตอนนี้ พากันมาตบบอส ตบบลัตบบลัส สารลบของหัว ตายอย่างเดียว โอ้ยใช้แพ้โคตรเร็วเลย ฮันแน่ ฮันแน่คุณพล คุณพลม่วงเหรอ คุณพลม่วงก็มาดีคุณพลม่วง คุณผมคุณม่วงสอง ตัว คุณม่วงสอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันแรงมากเลยนะคะ แรงจุงเบย
สาวงามหอมหวน
แต่มันแรงเท่าเรา
ฟังลมยิงเงา
อืม
โจมตีพันลี้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันดาวเมื่อกี้ต่อไป มา
สาวงามหอมหวน
ปึ้ง
เพลงดาวคมกริบ
น้องเจ็บ น้องดาบ จะ ตายเลยเหรอเลยเหรอ
โจมตีพันลี้
โอ้ย โอ้ย มาเลย นี่ในสิงเกียว มาด้วยมา ก็มาที่เอ็กกบฏ กบฏของ อันนี้กบฏของ เกียร์เซียนนะผม ซิงเกียร์เป็นกบฏของเกียร์เซียน
สาวงามหอมหวน
ทุกคนไปดู
ดนตรีไพเราะ
เฮ้ยอย่าละ ดับ เฮ้ยใกล้จะพลากระบอกแล้ว เฮ้ยหุ่นหัวส้ม ปึ้ง เก่งจัง เธอไม่เข้าเราหรอกนะ นี่
สาวงามหอมหวน
ปึ้ง
คนแก่กล้าหาญ
โอ้ยเจ็บเจ็บ ดับปากจะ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  ต่อย
จับทวนควบมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าได้อย่า
โจมตีพันลี้
ดิจ่อจ่อย
รุ้งเงินจันทรา
จันทราจะต่อละละละ มา สิงเกียร์มา เมื่อกี้เท่ สิงเกียร์ตอนนี้สิงเกียร์ตัวจริง ใจเย็น
สาวงามหอมหวน
ไป
ผ้าทองตัดหยก ปล่อยคมดาบ
ดับ
ฟังลมยิงเงา
ไม่เก็บเลย
โจมตีพันลี้
มาเหรอ อุ้ยเลเวลสิบเก้าเลย ความสำเร็จ ภารกิจ ตอนนี้ชนะหนึ่งด่านแล้ว ด่านที่สองแล้วผม มา ที่จริงเซียวเหลียงเนี่ยมันโจมตีแรงมากนะ
สาวงามหอมหวน
ตอนนั้นมันเคยปะทะกับเลโป้อยู่
ทวนยามดาบคม
ตอนนั้นมันก็พ่ายแพ้นะตอนนั้นมันตาย ตอนนี้มันปะทะกับเลโป้
โจมตีพันลี้
เซียวเหลียงเนี่ย มันตายเลย นะ แล้วก็
สาวงามหอมหวน
ดูดูดูโอ้ย
ยิงร้อยเรียง ปล่อยคมดาบ โจมตีพันลี้
อืมโคตรแรง มาต่อไป โอ้โห เฮ้ยเข้ามาเรื่องเหรอ มา ปล่อยคมดาบแล้ว ไม่ปล่อยคมดาบเดี๋ยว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  ไม่ปล่อย
สาวงามหอมหวน
มาไอ้สักโอ้ย
เพลงดาวคมกริบ
เขาปิด
ปล่อยคมดาบ
ดาบมาที่สอง
หนึ่งซัดสายฟ้า โจมตีพันลี้
อันที่
รุ้งเงินจันทรา
จันทรา มังกรเขียวเสี้ยวจัน
สาบัวสีจันทร์
ที่ ผมเคย ผมเนี่ยเคยได้โจโฉกับลิโป้ไว้ตอนนั้นแต่มันอยู่อีกรหัสเป็นแต่ตอนนั้นผมจำรหัสไม่ได้ผมไม่ได้ลงแบบเฟซนะตอนนี้
สาวงามหอมหวน ยิงร้อยเรียง
เฮ้ย
ปล่อยคมดาบ
มาก็จะบอกก็ไป
ยิงร้อยเรียง โจมตีพันลี้
อืม อย่าแล้วอย่าแล้ว
สาวงามหอมหวน
มามาแล้วจะปุ๊บปังดู
ทวนยามดาบคม ปล่อยคมดาบ
เออ
ทวนยามดาบคม โจมตีพันลี้
โอ้โห โคตรแรง damage โคตรแรง ไปสามทีเลย สามหมื่นอะ damage โคตรแรงอะดอกเลย damage โอ้โห damage สามพันห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
สาวงามหอมหวน
ตาย
ผ้าทองตัดหยก ปล่อยคมดาบ
ผมดาบบึ๊บ
ยิงร้อยเรียง โจมตีพันลี้
ทันทีจบจบ โอ้โห
รุ้งเงินจันทรา
ทันทาปุ๊บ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  ตอนนี้ไปแล้ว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  แล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวผมก็จะได้ปะทะกับบอสแล้วนะ บอสผมคิดว่าน่าจะฝีมือเก่งอะ
สาวงามหอมหวน
หอมหัว ปึ๊บปึ๊บ
เพลงดาวคมกริบ
คอมเกล็ด
ปล่อยคมดาบ
ดาบจบโจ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 แล้วต่อย
ยิงร้อยเรียง
เรื่อง
โจมตีพันลี้
ทันทีจบเลย ก็ได้อยู่นะ ไม่มีใครตาย อ้าวหุ่นพลหุ่นพล โอ้ยอย่างโอ้ย หุ่นพลมันไม่ใช่ขุนพลนะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ขุนพลนะ อันนี้ไม่ใช่ขุนพลนะอันนี้เป็นทหารหมดเลยอ่ะ มันจะได้ปะทะกับทหาร
สาวงามหอมหวน
แล้วก็คุณพลมั่งเถอะ
รบร้อยไม่ตาย
ปล่อยคมดาบ ก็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 ไป
วางแผนรัดกุม โจมตีพันลี้
ก็ก็ไป ก็นะ โอ้ย ใกล้ปะทะกับบอสแล้วใกล้ขึ้นเลยเลย โอ้ย เออมามามา คุณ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 สองคุณสอง คุณสองสองคุณสองคุณสามคุณสาม เอ้ยไอ้นี่มัน เฮ้ย
สาวงามหอมหวน
อืม
หนึ่งซัดสายห้า
ปล่อยคมดาบ
หินกลิ้ง
เดี๋ยว
โจมตีพันลี้
อันที่สองสอง อุ้ยตาย เฮ้ยแป๊บเดียวก็จะใกล้จบแล้ว เย้คิดถึงคุณผู้ชมนะ มาผมปะทะกับบอส เอ้ยเอ้ยคุณพลแดงเหรอ ใจเย็นคุณพลแดง โหคุณพลแดงบอทหนึ่ง โอ้คุณพลแดงบอทหนึ่งอ่ะ โอ้โห ทำไมคุณพลแดงมาอ่อนเนาะ เดี๋ยว
สาวงามหอมหวน
มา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 เอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ย
ฟังลมยิงเงา
ไม่ไหวอ่ะ
ปล่อยคมดาบ
อืมอืมอืมไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวนะคะ
อหังการแห่งยุค
โอเค โอ้ยโอ้ยแรงแรง
โจมตีพันลี้
อืมอืมอืมเอาคืนเอาคืน
สาบัวสีจันทร์
เออเออเออแรงเออแรงเออเอ้ยจะได้แล้วโอ้โห ฆ่าทำไม ทำไมฆ่าตัวฟื้นคืนชีพเหรอ โอ้ได้สองดาวเลย จบเลยได้สองดาว โอ้ ไม่ไหวแล้ว